น้ำมันสิลง ย้อนแสงบ่
หนูแนมบ่เห็น
อิหยังนั่นเบิ่งอิหยังในกระบะ อันนี้ปะ เต็มสระ เอาโอ้ยงามขนาดเลยครับเรามาบานไว้เลย เขาสเปซงามขนาดเลย เออบอแต่ว่าเขาต้องให้มันใหญ่แล้วนะมันงาม ยาสเปซก็เอาหมาแดงมาใส่อีก นี่คือพื้นที่ที่ผมมาเกี่ยวนะครับ หมดนี่นะครับ ห่างกันนั้นครับขี่โม้
เขาสิได้ยินบ่ล่ะ
อย่างนี้ เลยไปนี่ ตาทิพย์ เตรียมของเราอยู่เด้อ นั่นเบื้องน้ำสระ ใกล้จะเต็มแล้วครับเหลือประมาณ 10 วาขี้ละคากนะครับ 10 วาขี้ละคาก ยังโมงตอนนี้5 โมงแรง 17 นาฬิกานะครับ นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งตอน 17 นาฬิกา ทุ่งนาบ้านผม ก็มาซื้ออยู่แถวๆนี้ บ้านไอ้ช้างเนาะ ป้าโทษของตะเต็ม มันของตะเฮาไก่สิเต็มแล้วกันบ่ บรรยายเนี่ยบรรยายให้ FC เขาฟังหน่อย ทุ่งนาบ้านเรา เนี่ย ตะกี้พอไปหายิงนกแถวนี้ล่ะ หลงป่า มันจะเมื่อเฮือนหาทางเมื่อบ่พอ ของปูผีเขาคือบ้างแต่ว่า
ไผเป็นคนหว่านเลาบ่
ลูกเคยแล้วว่า ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะถึงนาเราแล้ว ดูของเราก่อนครับดูของเราก่อนครับ พอดีบ่ซ้ำนี่ ฮะ ซ้ำนี่ละของข่อยก็ซ้ำนี่ละเอาไว้บัดมันใหญ่เดี๋ยวมันก็จอดกันเอาทีหลายรถเกี่ยวเล่นเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูน้ำก่อนครับ มาเบิ่งน้ำในสระก่อนพี่น้อง พอได้ ขายปลาคือยัง อ้าว หญ้าไม่มีสักเส้น นี่เบิ่ง นี่นาผมครับ นี่นาผมครับหญ้าไม่มีสักเส้นครับข้าวก็แทบจะไม่มีครับ นี่ให้ดูนานี้นะครับนี่นานี้4 ไร่ 2 ตันครับ4 ไร่ 2 ตัน ของผม4 ไร่นะครับ800ครับ800 โล ปีที่แล้วนะปีนี้จะเอา2 ตันเหมือนเขานะครับ คนแก่ทำนาสวยครับ วัยรุ่นทำนาไม่ได้ ทั้งผุนมันก็เสมอดีเถอะวะ แถวนี้ก็ไปห่างๆวะ เขาไม่ค่อยเกิดบ่ ไปดูน้ำใน บ่อเบิ่งน้ำในสระนี่ นี่คือ แม่บ้านมาจูดนะครับ มาเผาทิ้งหมดเลย น้ำไหลเลย มือที่มาหว่านเนี่ยน้ำสระไม่มีเลย
มือ
มันเนี่ยสร้างมันเถอะเดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมันก็ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมันก็ พอดี นั่นหน้าถัดไปนะ ที่มีต้นไม้เยอะๆนะ เขาก็ได้2 ตันเหมือนกัน ข้าวห่างๆ ปีที่แล้วหว่านข้าวปลูกหมด5 กระสอบปีนี้หว่าน2 กระสอบนะครับ5 กระสอบได้800 โล2 กระสอบจะได้เท่าไหร่
200
200 โลโอ้ กินบะมุมปี้แล้วไปเดี๋ยวไปดูหน้างานเราต่อ ไปฝั่งตะเวนตกไปอีก งู
บ่มี
ติดหมวกกำนันหมดเลย
ถ่วงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกมาจริงๆหรอก
พอกินน้ำหวานดีหรือบ่
เห็นบ่จังอ้วน
เวลาได้กินพี่จังมันมีแห้งดีเลย
หนูกินแล้วลมมันเข้าหลาย
นานี้นะครับ ถ่ายไหม นานี้ ผมไม่ได้เกี่ยว บอกเฉยๆ แต่ที่เหลือใช่หมดนะครับ
เขาสิถามว่าอยากหูน้ำอยู่บ่
เผื่ออยากรู้ อยาก FC ถามเนาะ พอแล้วลุงเบิ้งซ้ำนี่ละ เดี๋ยวถ้าไปเอาปุ๋ยมาใส่เลย